อุ๊งอิ๊งร่ำไห้กับแม่ เพ่นพร้อมพ่อ
ครับ คืออย่างนี้ก่อนจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ครับ
คือวันนี้ ผมก็ต้องขอเอาใจช่วยนายกแพทองธาร นอนป่วยอยู่
ครับ
หลังจากกลับมาจากกัมพูชาเมื่อคืนวานนี้
ครับ
ท่านไปร่ำไห้กับคุณแม่ผมเข้าใจว่า หนูทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็คดีความมากมายก่ายกองเหมือนกับคุณพ่อ ก็ก่อไว้เองฮะ ใครก็ไม่ให้ก่อไว้เองโลภโกรธหลงหยุดซะหยุดโลภหยุดโกรธหยุดหลง นะแล้ว มันจะดีขึ้น เอาละเอาอย่างนี้วันนี้ขึ้นอย่างนี้ก่อน ก่อนที่เราจะมานั่ง 2 ทุ่มคืนนี้ บรรดา อดีตนักการเมือง และก็ นักกฎหมายทั้งหลายเนี่ยก็แท็กทีมกันไปที่ปปช.เมื่อตอนบ่ายวันนี้ ก็คงจะเพิ่งออกจากปปช.ไปยื่นหนังสือเพื่อให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญ ให้ถอดถอนคณะรัฐมนตรี คือเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่สมัยคณะรัฐมนตรียุคเศรษฐา ลามมาถึงยุคแพทองธารเขาไปยื่นแล้ววันนี้ นะซึ่งรัฐบาลเนี่ยฝ่าฝืน บทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 144 ที่เขาบัญญัติไว้ว่าการพิจารณาร่างงบประมาณประจำปีแต่ละปีเนี่ยและโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ให้ตัดงบประมาณนี้เอาไปทำอย่างอื่น แต่รัฐบาลเนี่ยตัดงบประมาณที่จะไปต้องไปชำระหนี้ดอกเบี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่กับเจ้าหนี้ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเต็มไปหมดครับ เอางบก้อนนี้มา แปลงงบมาเป็นงบกลางถึง 35,000 ล้าน
อ๋อ
ซึ่งมันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 144 เอาไปไหนครับ เอาไปแจกประชาชน
อ๋อ
อ้างว่าเอาไปแจกประชาชนซึ่งมันงบคนละก้อนคุณแปลเป็นงบกลางเอางบกลางไปแจกเมื่อทำไม่ได้แล้วคุณไปประกาศทำไม นี่คือการหาเสียงครับ เอาเงินไปแจกเพื่อการหาเสียงเงินนี้ เขาให้ใช้หนี้และดอกเบี้ย เพราะการจัดสรรงบประมาณเนี่ยเขาก็ต้องจัดสรรเป็นช่วงช่วงช่วงไปว่าไอ้ก้อนนี้เอาไปไหนก้อนนี้เอาไปไหนก้อนนี้เอาไปไหนคุณก็เอาเงินที่ไหนไม่ได้คุณคว้า เขาที่ขโมยครับขโมยเนี่ยขโมยงบ ขโมยงบมันก็มีความผิดสิครับ
อืม
ฉะนั้นรัฐธรรมนูญเขาก็ห้ามนะห้ามไปแตะต้องไอ้งบก้อนนี้
ครับ ครับ
ครม.เขามีหน้าที่จะยับยั้ง นะมีหน้าที่ยับยั้งแต่ไม่ยับยั้งครับ ทำให้เราสูญเสียไอ้เงินก้อนนี้ที่จะไปใช้หนี้และดอกเบี้ยเขาเนี่ยเอาไปแจกประชาชนบอกว่าจะเกิดพายุเศรษฐกิจแล้วมันมีไหม2 ครั้งแจกเข้าไป 200,000 กว่าล้าน 200,000 กว่าล้าน จนทำให้คุณสมชายวันนี้นะที่สนามบินน้ำคุณสมชายแสวงการอดีตสวคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์และดร.อาจารย์เจต ธนวนิกและก็ทนายนกเขาคุณนิติธรล้ำเหลือแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายคน ที่ไปยื่นเรื่องนี้กับปปช.ให้ปปช.ส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้นางสาวแพทองธารพ้นจากตำแหน่ง
ก็สมควรที่จะต้องไปฟ้องอะครับปปชครับเพราะว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันเป็นเงินสำคัญคือก็ต้องไปจ่ายหนี้ไม่จ่ายหนี้แล้วเอามาแจกปรากฏว่าหนี้มันก็ยิ่งเพิ่มดอกก็ยิ่งเพิ่มมันก็กลายเป็นภาระของประเทศ รัฐบาลเพื่อไทยจำได้ว่าตอนหาเสียงบอกว่าจะเอาเงินมาแจกเนี่ยจะเอาเงินมาจากจะหาเงินมาเองจะไม่กู้สุดท้ายแล้วคุณก็ทำไม่ได้แต่ขโมยอย่างที่พี่บุรวีบอกนะฮะไปขโมยงบประมาณแล้วก็มาแจกแล้วสุดท้ายเงินแจกก็ไม่มีผลอะไรเลยโอ้ พูดคำเดียวเลยสอเสือเอาพี่บุรวีต่อเลยครับ
มาเหี่ยวหัวใจละเหี่ยวหัวใจ คือเป็นรัฐบาลใช้เงินไม่เป็นใช้งบไม่เป็น สุรุ่ยสุร่ายไปหมด ผมตะโกนถามไง ไอ้งบประมาณ ไอ้ที่เอาไปใช้ 5,000 ล้านน่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ที่เอาไปใช้คนเขาถามกันทั้งบ้านทั้งเมือง ว่าเงินก้อนนี้เอาไปใช้อะไรบ้างก็ยังไม่ได้ตอบครับมันก็เป็นคำถามที่ประชาชนคาใจกันทั้งประเทศแต่สิ่งที่คาใจทั้งประเทศวันนี้ มันถึงบางอ้อแล้ว มันถึงเรื่องใหญ่แล้ว ที่จะทำให้สองพ่อลูกอยู่ไม่ได้เธอถึงกับร่ำไห้กับคุณแม่ไง ไปกัมพูชาไปด้วยความไม่สบายใจนะเขาต้อนรับอย่างดี ต้อนรับอย่างดีแต่ที่เขาต้อนรับอย่างดีมันมีอะไรแฝงอยู่ข้างใน แฝงอยู่ข้างในครับ ฉะนั้นข่าวที่ออกมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆข่าวที่ออกมาเนี่ยศาลได้นัดแล้วที่จะไต่สวนศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองในวันพุธที่30เนี่ย คดีละเมิดอำนาจศาลศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง ที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ เป็นคนไปขอให้ศาลออกหมายจับทักษิณมาขัง ให้จับทักษิณมาขัง แล้วศาลก็ห้าม ไม่ให้ใครเอาคำร้องนี้เปิดเผยแพร่ ผมต้องขออภัยพี่น้องประชาชนด้วยผมมีคำร้องอยู่แต่ว่าผมเผยแพร่ไม่ได้เป็นคำสั่งศาลนะครับ นอกจากนี้ยังมีกสม. กรรมการสิทธิมนุษยชนเขาไปร้อง ที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยส่งศาลปกครอง ไปส่งศาลปกครองเพื่อดำเนินการเรื่องนี้ด้วยชั้น14ว่าป่วยทิพย์ไม่ป่วยทิพย์อะไรยังไง แต่ที่มันจะเร็วเนี่ย นะหลายคนคิดว่าที่มันจะเร็วก็อาจจะอยู่ที่ แพทยสภา ยังหรอครับแพทยสภา นัดแล้ววันที่8ที่จะถึงนี้ แต่ที่มันจะเร็วจีเนี่ยก็คือที่ศาลฎีกา เพราะศาลฎีกาเขาตั้งองค์คณะแล้ว เขาตั้งองค์คณะแล้ว ฉะนั้นกรมราชทัณฑ์เนี่ยละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ กรณีที่เอาคุณทักษิณเนี่ย ย้ายจาก เรือนจำหรือโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไปนอนชั้น14ที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งศาลจะเปิดประชุม พิจารณาเรื่องนี้ซึ่งพร้อมทั้งองค์คณะในวันพุธที่30นี้
พุทธานี่เอง
พุธหน้านี้เองใกล้ๆนี้เอง
ตื่นเต้นมากเลยครับพี่โอ้โหต้องบอกว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้ยินข่าวนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะจะได้ลุ้นเสียวกันนะฮะวันที่30นี้ว่าศาลเขาจะทำยังไงกันแน่ถ้าเกิดศาลเขาปุ๊บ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 ปั๊บขึ้นมาปุ๊บพี่โอ้คุณทักษิณเข้าห้องขังพอดีเลยเป๊ะหนีไม่ทันหรือเปล่า
มันเป็นไปตามมาตรา1246ถ้ากรมราชทัณฑ์ละเมิดอำนาจศาล ต้องเอากลับคุก เพราะกรมราชทัณฑ์ไม่ได้ขอศาล คุณจะเอานักโทษออกจากเรือนจำหรือออกจากโรงพยาบาลของเรือนจำไม่ได้ แต่คุณอ้างกรมราชทัณฑ์อ้างระเบียบของกรมราชทัณฑ์นักกฎหมายทั้งหลายก็ถามว่าระเบียบกรมราชทัณฑ์น่ะมันจะใหญ่กว่ากฎหมายอาญาหรือประมวลกฎหมายอาญา มันไม่ใหญ่กว่าหรอกครับ จะมาอ้างระเบียบมันไม่ได้ถ้าสังเกตวงในแล้วจะเห็นว่าทหาร ได้เริ่มสร้างบังเกอร์ตลอดแนวชายแดนเขมร เริ่มทำแล้วครับทยอยทำแล้วครับมีบังเกอร์มีบังเกอร์มีบังเกอร์หลายจังหวัดแนวชายแดน นะแนวชายแดน นี่เป็นเรื่องที่เขาเตรียมตัวคือเขาไม่ต้องการให้หนีไง เขาต้องไม่ต้องการให้หนีเพราะถ้าหนีไปแล้วมันจะเกิดปัญหา นะออกไปพูดที่นู่นที่นี่ในประเทศต่างๆแล้วออกไปโจมตีสถาบันเห็นไหมอย่างคราวที่แล้วไปพูดเกาหลีก็มีปัญหาโจมตีสถาบันนะผมเป็นนักสืบผมก็ต้องสืบเรื่องนี้มาว่า สิ่งที่คุณไม่ได้แถลงเนี่ยที่หมกเม็ดไว้เนี่ยยังมีอีก หลังจากคุณกลับมาแล้วไปนอนป่วยเนี่ย ทางกัมพูชาข่าวออกกันสนั่นหวั่นไหวเลย ว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วทำไมรัฐบาลไทย ไม่ปฏิเสธแล้วว่าเป็นของไทย
นายกไม่เคยปฏิเสธหรอว่าเกาะกูดไม่ใช่ของเขมรอ้าวทำไมนายกทำอย่างนั้นนะฮะปากอมอะไรอยู่ทำไมไม่พูด
ผมไม่เคยได้ยินเลยแต่ถ้าเอาให้เป็นทางการเนี่ยต้องมีหนังสือจากนายกรัฐมนตรีไปถึงนายกเขมร บอกว่าเกาะกูด ที่เป็นข่าว กันมากมายก่ายกองเนี่ย รัฐบาลไทยขอยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของแผ่นดินไทย แต่ สมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีไปคุยโวว่ากัมพูชาจะมีแผ่นดินเพิ่ม ถ้าเคลมเกาะกูดได้สำเร็จ นี่เขาพูดกับสื่อของกัมพูชาเมื่อวานนี้
เฮ้ย
ทั้งที่รัฐบาลไทยไม่เคยพูดว่าเกาะกูดเป็นของไทยแต่รัฐบาลไม่เคยพูดเมื่อรัฐบาลไม่เคยพูดรัฐบาลต้องยอมรับใช่ไหมนะว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา นะถ้าเป็นของไทยมันก็ต้องพูดสิต้องยอมรับต้องมีหนังสือไปถึงเขาให้เป็นหลักเป็นฐานให้มันชัดเจน ฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องขายชาติหรือเปล่าไม่รู้แต่คนอื่นออกมาพูดผมไม่สนใจรัฐบาลพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องเป็นราว มันเป็นเรื่องเป็นราว ฉะนั้นไอ้แถลงการร่วม MOU 44 เนี่ยระหว่างทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยเมื่อปี 2544 ไม่ผ่านสภา ไม่มีพระบรมราชโองการ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2544 ที่ได้เซ็นกัน2 คน
อือฮึ
ไปดูในข้อ 13 ข้อ 14 ถ้ามีอยู่ตอนนี้ถ้าท่านมีอยู่นะ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเขาพูดได้ละเอียดแต่เวลาเราน้อย สถานะของ MOU 44 เนี่ย เวลานี้มันกลายเป็นสนธิสัญญาที่ได้มอบอำนาจโดยรัฐบาลทั้งสอง ไม่ผ่านความเห็นชอบของสภาและไม่มีพระบรมราชโองการ ต้องถอนอย่างเดียว ต้องถอน MOU อย่างเดียว ถอนทิ้งเลย นะเพราะมันเสี่ยงต่อการเสียดินแดนโว้ยเฮ้ย เพราะฝ่ายไทยจะไม่มีการปฏิเสธ ในการขีดเส้นอาณาเขตทางทะเล ของกัมพูชา ทำโดยผิดกฎหมายทะเลสากลนะ และรุกล้ำอาณาเขตไทย และขัดต่อพระบรมราชโองการของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์เคยประกาศไว้ว่า เขตไหล่ทวีปของไทย เป็นเขตไหล่ทวีปของไทยเมื่อปี 2516 ชัดเจนไปด่วนๆวันที่ 23 24 เนี่ยมันมีเรื่องนี้ด้วย มันมีเรื่องเกาะกูดด้วยมันมีเรื่องเขาพระวิหารด้วยและมันมีหลายเรื่องที่เราพูดให้ฟังแล้ว ไอ้เรื่องที่เขาแถลงเป็นเรื่องกระจอกง่อยๆไปสร้างสะพานให้เขาตรงผักกาดตรงบ้านผักกาดโป่งน้ำร้อนข้ามไปจังหวัดไพลิน นะไปดูแลเรื่องอะไรอ่ะPM
ไม่ใช่
2.5 มันมีที่ไหนเล่าเพราะมันเป็นชนบทไม่มีฝุ่นหรอก นะ นี่คือการแถลงข่าวออกมาโกหกประชาชน นะให้มันดูดีว่าฉันไปคราวนี้ทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมือง ก็เขาก็สนิทกันเขาก็รู้จักกันเขาก็เร่งรัดกัน ทักษิณมาก็เข้าไปเยี่ยมหลายครั้งหลายหนเขาก็เร่งเรื่องนี้ไง ถามว่าเร่งทำไมก็พูดผมพูดต่อจากเมื่อวานเนี่ยแล้วเขาก็ไปซื้อหุ้นใช้นอมินีซื้อหุ้นของบริษัทบางจากไงทะเลตรงนั้นน่ะอ่าวไทยตรงนั้นน่ะ มันมีทรัพยากรถึง20 ล้านล้านไง และความลับที่ไม่มีใครรู้เลย สมเด็จฮุนเซนกับทักษิณ เปิดบริษัทไว้ที่พนมเปญครับจะทำเรื่องน้ำมันนี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่ทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยเปิดบริษัทน้ำมันที่กรุงพนมเปญเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่มีคนรู้เลยมันมีแบบโอ้
ใช่ รู้น้อยฮะรู้มีรู้
มันเปิดกันทำไมเนี่ย ที่มันเปิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการตักตวงผลประโยชน์ของคนไทย เข้ากระเป๋าตัวเองแท้ๆเลยไม่ได้ปรักปรำนะแต่อย่างนี้มันมีพิรุธมันชัดเจนนะฮะ
ผมได้ยินมาอย่างนั้นไม่จริงปฏิเสธมาได้ครับ